ครับวันนี้จะพามาชมรถ Nissan Big M นะครับ ในตำนานนะครับในยุค 90 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถ Nissan Big M เครื่อง 2.5 ฝาแดงนะครับ สภาพสวยครับสีน้ำเงินครับมีล้อแม็ก มียางครับพร้อมใช้งานนะครับ รถยังสวยกริบนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ระบบฟืนระบบไฟดีหมดนะครับ เข้ามาชมข้างในนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจอโค้งแล้วนะครับ เป็นนิสสันจอโค้งนะครับ เกียร์ 5 สปีดธรรมดานะครับ แคปจะเป็นแคปใหญ่นะครับ เบาะจะหุ้มมาด้วยเบาะหนังนะครับ ข้างในสะอาดสะอ้านดีนะครับ กระจกก็จะเป็นตัวมือหมุนนะครับ พรบไม่ขาดนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่อง 2.5 ฝาแดงนะครับ สภาพข้างในสวยนะครับ สนใจติดต่อโทร 062-038-4768 นะครับ คุณก๊อฟ ราคารถย่อมเยานะครับ อยู่ที่ 85,000 บาทเท่านั้นเองครับ นี่ครับตัวเลขคานอะไรอยู่ครบหมดนะครับ ขอบคุณครับ